เปิดประวัติยุนซ็อก-ย็อลผู้นำสายแข็งจากเกาหลีใต้ดำดิ่งสู่การถูกถอดถอนตำแหน่งประธานาธิบดีหลังเผชิญเรื่องอื้อฉาวไม่หยุดจนถึงขั้นประกาศใช้กฎอัยการศึกเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญเกาหลีใต้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ถอดถอนยุนซ็อก-ย็อลออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีหลังมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกเมื่อปลายปี 2024 จนทำให้เกาหลีใต้จมดิ่งสู่วิกฤตทางการเมืองแล้วผู้นำสายแข็งจากพรรคฝ่ายขวาอย่างยุนซ็อก-ย็อลเป็นใครกันยุนซ็อก-ย็อลเกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม ปี 1960 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกาหลีใต้กำลังตกอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการทหารพ่อของเขาเป็นอาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ส่วนแม่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสตรีแห่งหนึ่งก่อนจะลาออกมาแต่งงานกับพ่อของเขาเมื่อโตขึ้นเขาตัดสินใจศึกษาต่อด้านกฎหมายและเริ่มต้นอาชีพอัยการหลังสำเร็จการศึกษาก่อนจะไต่เต้าขึ้นมาเป็นอัยการสูงสุดในปี 2019 ระหว่างนั้นเขาได้ทำการสอบสวนรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมณขณะนั้นจากเรื่องอื้อฉาวต่างๆและก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการดำเนินคดีพักกึนเฮอดีตประธานาธิบดีหญิงเกาหลีใต้ที่เผชิญกับข้อหาการทุจริตและเมื่อดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดครบ 5 ปีในปี 2022 ยุนซ็อก-ย็อลก็ประกาศว่าตนจะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้และแม้จะไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองแต่เขาก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปด้วยคะแนนที่เชื่อดเฉือนกันอยู่แค่ 0.73% และได้กลายเป็นประธานาธิบดีคนที่ 13 ของประเทศยุนค่อนข้างมีแนวคิดที่แตกต่างจากผู้นำคนก่อนที่พยายามสร้างสันติภาพกับเกาหลีเหนือแต่เขากลับเลือกใช้มาตรการที่เข้มงวดกับเกาหลีเหนือและหันไปผูกมิตรกับสหรัฐและญี่ปุ่นแทนรวมถึงยังมีแนวคิดต่อต้านเฟมินิสต์ด้วยความนิยมในตัวเขาลดลงอย่างรวดเร็วหลังเข้าดำรงตำแหน่งร่างกฎหมายต่างๆที่นำเสนอโดยเขาถูกตีตกไปหลายฉบับเนื่องจากสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่มาจากพรรคฝ่ายตรงข้ามโดยมีเพียงร่างกฎหมาย 29% จากทั้งหมดที่ถูกนำเสนอโดยเขาที่ผ่านรัฐสภานอกจากนี้เขายังถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงความต้องการย้ายทำเนียบประธานาธิบดีไปที่อื่นแต่ประชาชนก็ไม่พอใจเรื่องนี้เพราะเป็นการสิ้นเปลืองขณะเดียวกันภรรยาของเขาก็เผชิญเรื่องอื้อฉาวหลายเรื่องทั้งรับสินบนเป็นกระเป๋าหรูแบรนด์เนมปั่นหุ้นก่อนยุนรับเข้าตำแหน่งหรือแม้กระทั่งการปลอมแปลงเอกสารสำคัญเป็นต้นจนทำให้ยุนต้องออกมาขอโทษแทนภรรยาโดยความที่คะแนนนิยมตกต่ำลงเรื่อยๆบวกกับเสียงข้างมากในสภามาจากพรรคฝ่ายค้านทำให้เมื่อเดือนธันวาคม 2024 ยุนประกาศใช้กฎอัยการศึกซึ่งให้เหตุผลว่าเป็นการปกป้องประเทศจากเกาหลีเหนือและสายลับที่แฝงตัวอยู่ในเกาหลีใต้โดยไม่มีหลักฐานใดๆมายืนยันแน่ชัดจนทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่พอใจเกิดการประท้วงหน้าทำเนียบทันทีและมีการยกเลิกกฎอัยการศึกตามมาในภายหลังต่อมารัฐสภาก็มีมติถอดถอนยุนซ็อก-ย็อลออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีและส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาก่อนที่ในที่สุดศาลมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ถอดถอนเขาจากการเป็นผู้นำประเทศเกาหลีใต้ทำให้เขากลายเป็นประธานาธิบดีคนที่ 2ที่ถูกถอดถอนหลังจากพักกึนเฮในปี 2016